ใส่ยังไม่เสร็จพี่น้อง เชือกขยับครับเฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมนั่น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 หลัง แรกมาแล้วครับ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ของแท้ครับผมดูครับ เบ็ดจมเลยครับฝีมือเหมาทรงกริกครับผม โอ้โหวันนี้ตึงเปี้ยกเลยครับ โอ้ตัวที่สองครับมาแล้วครับ อึ๊บ เอ้ามาอีกแต้มครับ จุงกระมาบอกคุณเนี่ยครับสวัสดีตอนดึกครับผมวันนี้พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับ มากับเหยื่อเนื้อหมูแดงครับนี่มากับเหยื่อเนื้อหมูแดง เบ็ดขวดนะครับผมเพราะว่า จะใส่แบบเดียวกับพี่ผลนะครับก็คือจะเจาะรูแล้วก็ใส่ นี่ครับลักษณะไม้มองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องเดี๋ยว ตอนจะใส่เดี๋ยวถ่ายดูสักหลังสองหลังนะครับผม อ่ะนี่คือรูที่จะใส่นะครับผม รูใหญ่พอสมควรนะครับ เห็นจะจักก็รูหนึ่งรูนี่เราพอใส่ได้ครับนอกนั้นก็ เล็กๆน้อยๆนะครับผม เหยื่อเนื้อหมูแดง นี่นะครับ ก็เข้าไป แล้วก็ย้อนครับ เอาละ
ขอแต่อย่าเป็นรูปูเนาะ
น่าจะเป็นรูปลาไหลเพราะว่าเอาหอยมากิน นี่หอยเอาออกจากรูครับ เอาละอ้าววางแค่นี้ก็พอเพราะว่ากิ่งไม้ใหญ่อยู่เอาเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราไปใส่เบ็ดกัน ครับเกลียวเหยื่อครับ บางคนก็ใช้อกไก่นะผมดูของพี่ผลก็คือ แกใช้อกไก่ นะครับอ่าลักษณะนี้ ผมใช้เนื้อหมูแดงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน เล็กผมดูของพี่ผลก็คือแกเจาะมันเป็นหนามโลกๆนะแกเจาะรูนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ นะครับ
ทะลวงลงไปมา
เออ ลักษณะนี้อ่าเป็นรูนะ อันนี้ อันนี้ก็เกือบใกล้เคียงของแกนะผมว่าหย่อนไว้แบบนี้
ถึงพื้นเลยใช่ไหม
อ่านี่ครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยว แหวกนะครับผม แหวกอย่างนี้ อ่า อย่างนี้เป็นรูนะครับ ผมแหวกถึงพื้นแล้วมันมันก็ไม่ได้ลึกอะไรครับ อ่าแหวกปุ๊บ ก็หย่อนนะครับ อ่า เอาละเอาละโอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวขอใส่ครับมีแค่ไม่เยอะครับมีประมาณสิบสิบหลังครับผมคนละสิบหลัง ไปฮะใส่เสร็จแล้วค่อยว่ากันครับ เฮ้ยใส่ยังไม่เสร็จพี่น้อง เชือกขยับครับเฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมนั่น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  ไม่รู้ว่าปูหรือว่าอะไรแต่ว่าปูไม่น่าจะดึง ดึงเชือกนะ แป๊บนึงนะฮะ เนี่ย เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดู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  กระปุกขยับครับไอ้ขวดขยับ นั่นนั่นนั่น ขวดขยับเฉยเลยเป็นการใส่ปลาไหลแบบนี้ครั้งแรกครับผมดูมาจากช่องพี่พลนะครับ ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งแล้วก็ช่องพรานไก่คนหากินนะครับ ไปดูแบบอย่างเข้ามา เฮ้ยเหมือนจะกินแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ เสี่ยง แน่นตึกเลย มันปลาไหลบ่ อุ้ย เดี๋ยวนะ มันสู้กลับไหม มันสู้กลับว่ะ โอ้ยน้ำน้ำก็เยอะ ไม่หลุดหรือเปล่า อุ้ยหลุดพี่น้อง อ่ะใส่ไปใหม่แล้วนะครับผม โอ้ตื่นเต้นครับเพิ่งเคยใส่แบบนี้ครั้งแรกในชีวิตครับ จะได้ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับผมกลับมาไอ้ตัวนี้ใส่ตอนแรกตอนเปิดคลิป เชือกตึงนะครับผม นี่ฮะ ยะ ของแท้พี่น้อง
ของแท้ปะ
จะดึงเลยนะครับผม
เฮ้ยตึงว่ะใช่ว่ะใช่ว่ะ เฮ้ย
เอ้ยดึงไปไม่ติดครับ
โอ้โหไม่เกินบ่
เออนี่เอาละโต๊ะ
ลึกๆเลยลึกๆมันเดิม
ใส่ไหมครับ
ลองล่อหน้ารูดิ
นี่เสียเวลาหิวข้าวกัน นะครับเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมเราไปกู้เบ็ดกันนะครับ น่าจะมีลุ้นมันๆอยู่นะครับผมมากู้เบ็ด เอ่อเบ็ดขวดนะครับหย่อนไว้นะแล้วก็เบ็ด ใส่รูนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับไปครับ กินไหม เชือกตึงครับผม เห็นนะ เชือกตึงครับนี่ครับ อ่า อือ แรกมาแล้วครับ เอาละครับผม เราจะดึงนะครับ
นะผมจะดึงแล้วนะ
เช็คก่อนว่าตึงไหมเฮ้ย เหมือนมันไม่กลืนอีกแล้วอ่ะ
อ้าว แต่มันตึงลงไปเหยื่อหมดไหม
โอ
เรียบร้อย้
ย
ไหลน้อยป่ะ
มันกินจนมันมันหลุดจนมันมันเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผม
มันดิ้นป่ะ
เออ เนี่ยดู
ดูทางนี้
มันพันเองจนมันหลุดอ่ะ โอ้โหอันแรกไม่เป็นไรครับ
ไปครับ
เรา
ไปรุ่นเบ็ดขวดกันเนาะ
ลุ้นไปคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณคุณจะไปดูของคุณผมอยากโชว์ของผมก่อน
โอเคได้เลย
โชว์ของผมไม่ใช่โชว์ดึงนะแต่โชว์ให้ดูศักยภาพของขวด
ไอ้ยะ
แรกมาแล้วครับ
พูดนะพูดนะพูดนะ
ของแท้ครับผมดูครับ ไปจมเลยครับฝีมือเหมาทรงกริกครับผม
พูดนะ นะตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ในเพจหมื่นห้าแล้วครับผม
ไอ้ยะ ของแท้ครับพี่น้อง
โอ้นี่ อะไร ของแท้เด้อน้องของแท้เด้อน้องขอร้องอย่ามาเล่นแบบ
พูดนะพูดนะ
อันแรกมาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้บ่ อารมณ์แบบนี้มานานแล้ว
อารมณ์ต้องมาเต็มนะ ดูสิ จะหมานบ่ขวดปักอ่ะ เขาว่าขวดปักอ่ะ เอาเอา ตึงเสย
โอ้โห
ยังไง เออ ฮะ
โอ้ย
โอ้ยมาแล้ว
หลุดครับ โอ้ยดึงจะจมเลย นะครับอันนี้หัวไม่ปักแต่ว่าเชือกตึงนะครับผม
ต้องเชือกตึงว่ะ
อ่ะไปดูนะครับผมว่าเป็นยังไงครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เออ โอ้โห ไหนบ้างปลาไหล เที่ยวอีกหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่ถึงครับยังไม่โดนครับ
เรียบร้อย เหยื่อหมดครับพี่น้อง เออ
เออ โอ้หลุดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ตัวครับ
ฮะ
มาแล้วครับแต้มแรกครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานครับผม อือ เหยื่อเนื้อหมูแดงครับ โอเคอันนี้
ไม่ใช่ปลาไหล
<laughs> อันนี้เชือกอันนี้โอ้โห
โอ้ยเหยื่อ
กลมลงไปเนี่ยโอ้โหนี่แน่นเลยครับ โอ้โหอันนี้ตึงเปี้ยกเลยครับ
อยู่หลังนี้ต่อครับพี่น้อง
โอ้ย
เหี้ยกบ กบอะไรกันมารู้
อยู่ไหน
เอา
โอ้ตัวที่สองครับมาแล้วครับ
ได้ไหม
ได้
อู้ สะพานเหมาได้อีกแล้วครับผม
โอ้โหมาครับ
คุณมันกี่มานบ่อโอ้ย
นี่ อ่ะนี่ครับแต้มที่สองครับ มาแล้วครับผม
หมดไปเยอะ
เดี๋ยวเราไปรุ้นกันต่อครับ เอ๊ะนี่ครับ โอ้โหอันนี้ทำไมขวนเป็นงี้ โอ้โหอันนี้ไม่ติดครับ อันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติด อันนี้ล่ะ มาดูใกล้ๆ
ต่อไปมัน
อันนี้ไม่ตึงครับ
มือแค่
ไม่ติดครับผม อันนี้เป็นยังไงครับ โอ้โหอันนี้ติดจนหลุดครับ เชือกพันกัน น่าจะตัวเล็กนะ เอาละยังมีอีกครับยังไม่หมดนะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นอาจจะได้ตัวก็ได้ โอ้อันนี้หลุดครับอันนี้หมด ไม่ติดครับผม แต้มที่สามครับผม รอตัวใหญ่อยู่ครับ ไส้เป็นไง เท่าๆกันบ่
ใช่ใช่ไล่ๆกันเลยอ่ะ
อ๋อโอเคนี่ครับผมเซนุได้แล้ว เซนุก็ได้แล้ว เอาละสองอันสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย อึ๊บ เอามาอีกแต้มครับ เอาละครับผมก็ทั้งสองคนนะครับเบ็ดประมาณยี่สิบหลังนะครับ ประมาณยี่สิบหลังเออนะคนละสิบนะครับผมก็ได้มาคนละสามแต้มนี่พี่น้อง
ฝั่งไหน
คนละสามแต้มนะครับผมนี่ของเซนุฝั่งนี้ครับ
ของใคร
นี่ฮะ
ของแท้ครับพี่น้อง
ของผมอันนี้ก็ตัวเท่าๆกันเนี่ยแหละพี่น้องยังไม่เจอตัวใหญ่นะครับแต่ก็ถือว่าหมานจัดสำหรับผมก็เซนุนะเป็นครั้งแรกที่เราใส่กันนะครับผมแบบนี้ครับ ใส่เบ็ดปลาไหลแบบนี้นะครับผมก็ เอฟ ซี ท่านไหน อยากหากินแบบนี้ก็เอาไปทำตามได้นะครับผม เอาไปหากินเอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าถ้าได้เยอะก็เอาไปขายนะครับสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับผม หาอยู่หากินเนาะก็ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าหมานะครับผมใส่พอให้ได้ทำกับข้าวครับผมไป เดี๋ยวคลิปนี้เราลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเราจะไปใส่ที่ไหน ติดตามกันชมได้นะครับฝากติดตามช่องผมเมาผจญภัยที่บ้านนอก YouTube ผจญภัยที่บ้านนอกแล้วก็ เซียนุอาหารป่าด้วยนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
ของผมทั้งเฟซ ทั้งเฟซทั้งเพจทั้งแล้วก็ YouTube นะครับพี่น้อง โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย